ส่วนที่ตำบลแซออำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่ 1 สำนักงานฐานพัฒนาหน่วยบัญชาการฐานพัฒนาค่ะได้ดำเนินการแจกจ่ายลูกสุกรพันธุ์ดีจำนวน 30 ตัวให้แก่กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรในพื้นที่ชายแดนบ้านแซตำบลแซออำเภอวัฒนานคร นอกจากนี้นะคะยังได้มอบลูกสุกรพันธุ์ดีให้แก่กรมฐานม้าที่ 3 และกรมฐานราบที่ 12 รักษาพระองค์เพื่อที่ให้นำไปแจกจ่ายแก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบต่อไป ซึ่งในปีงบประมาณ 2568 นี้หน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่ 1 สำนักงานฐานพัฒนาหน่วยบัญชาการฐานพัฒนาค่ะได้ผลิตและก็ส่งมอบลูกสุกรพันธุ์ดีรวมจำนวน 128 ตัวกระจายสู่พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ชายแดนอย่างต่อเนื่องนะคะเพื่อให้พี่ๆน้องๆเกษตรกรเหล่านั้นได้นำลูกสุกรพันธุ์ดีที่ได้รับไปเลี้ยงต่อยอดสำหรับเป็นพ่อแม่พันธุ์ขยายการผลิตเป็นอาชีพเสริมไม่ก็อาจจะเป็นอาชีพหลักสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นตามลำดับค่ะ
กับผมนายบุญยืนไม้สันเทียผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่3เป็นผู้แทนกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงหมู หมู่1หมู่3ขอขอบคุณหน่วยบัญชาการฐานพัฒนาที่มอบลูกหมู ให้กับเกษตรกร ไปเลี้ยงเพื่อเป็นอาชีพเสริมขอบคุณครับ